ชงไอ้ได้ชงมีวุ้น แล้วก้อยแก้วก้อยแก้วชงเกาเหลาเอง ใช่ไม่ใช่เส้นนี่อ้าว ใส่แต่น้ำต้มกับลูกชิ้น แข็งหนักหน้าเรื่องว่าเปือน บอกเขากินกล้วยใจอ่อนปอก แล้วจงใส่ได้นักหน้าอยู่แล้วว่าพระนายกล้วยอยู่ เสื่อมที่ข้าไปอยู่ใจในเปลือกกล้วยเด้อ ต้องปอกตุกน้อยแม่แม่เห็นเวลากินเรียนเห็นปอกต้องดูโรแมนอยู่น้อยอย่างเลี่ยมๆบอมโตคือ เข้าใจใจ บ้ากัน ทำเพื่อแกทำให้ได้เบี้ยเพราะว่าได้ ถือข้าวถือได้กินนี่จนอย่างแรงแล้ว ครูที่บ้านก็ลูกบาทพอแล้วบามัดลูก ใจกินยาบ้าก็ไป อ๋อหลายจริงบัวตองตึงไม่บ้าไม่กินยาบ้าก็บ้าอยู่แล้วนี่ เมื่อกินยาบ้าก็บ้านัดแล้ว โลกมันในตัวน้องโอ้ตัวจุดตองเปือนตัวอันเจือหน้าต้นก็ หน้าต้น ตัวปีใจไอ้จุ่มเป็ด หน้าต้นหน้าต้นนั้นไปโรงเรียนเลยอยู่หมอเจ้เลยยังเลอเลยอยู่กันได้เนี่ยมันติดโบแม่เลยไม่โบมาต้องก็ ติดโบแม่ต้องเลยอยู่ห้ามเลยโบเมียต้องก่อน อยู่ช่วยนะแต่ว่าจำช่วย อยู่ห้ามนี่ข้าว กูคิดไปในบ้านในต้องก็ก้องมันหนังเหี่ยวใจตุลานี่บ้านนั้นนะ เมียต้องหนังเหี่ยวใจตุลานี่เห็นเด็กเลย เหี่ยวอยู่โบใจเห็นมันแต่หน้าปลูดู ปรีดนักหน้า กูจบไปแล้วนะให้ดีพอกายสักคิดก็ไม่ตุลาแต่บัวต้อง ป้าตุ้งจะอยู่ไหนเดี๋ยวแกก็เปลี่ยน หัวกันนี่ไตดีกว่าบ้านบัวตอง เฮ้ยไม่ ปลาครับต้องก็คลานเขาไปเลยว่าย เจ้าคลานได้มันกูบอกคลานตึ้งดูไอ้เปรตดู โอ้ปีนี้แรงนัดเร็วมันจำนวนใต้เหลาแล้ว เกการขึ้นขุดเร็วมันเดี๋ยวเล่น เนี่ยในเตี๋ยวกูมีขาตากำโอด กูฆ่าได้ลงนั่งซื้อหนังนวลแล้ว นั่งซื้อหนังนวลผมนั่งซื้อโพกูฆ่าเปลือยเลย ท่านอาจารย์ครับ คือวันนี้ก็ไปยืมเบี้ยฐานราคาเส้นราคาพัน ใช่ โลกป้ารถไปจน ถึงทีนี้ผมเตะยืมไกลเลย น่าจะนะ มันมาไม่โยมเบี้ยจนตัวอยู่ที่ตัญญาเลี่ยมปอที่ ตัวนี้ไอ้หรือไม่ไอ้ แต่ตัวไหนตันปลอดภัยแต่ถ้าไม่ไอ้จึกตัวเดียว ไอ้หรือไม่ไอ้ มันปลนแล้ว กินเต็มนู่มานี่เว้ยนั่นก็คือกินเต็มนู่ไปนู่เต็มนู่มานี่อย่าเต็มกิน ว่าเพื่อฉัน แล้วปล้นเหรอไม่ใช่ปล้นแต่ถ้าไม่ให้ตาย เมียแท้ปั้นนี่แม่ตึนเอาชีวิตตึนรักชีวิตหรือว่าตึนรักเมียฮะบอกมาที่ ฮะ เฮียตากันนั้นฉันไปตามกรรมการวัดเดียวก่อน นายพ้นนี่นะ ไอ้เลี่ยมกูก็บอกปล้นนี่ นายพ้นแล้วเดี๋ยวนี้ นายพ้นไอ้เลี่ยมปอบไก่ห่อต่อแต่ใจ
ไม่จับใกล้กับเตจักรีที่แต่งอาจารย์
โอ้ไม่ครับ
คุณเจอได้
ผมจะอยู่ต้องกับแต่ว่าผมไม่คิดนะ
เฮียกูว่าปอบนะถ้ากู